เทคโนโลยี เอ อาร์ เนี่ยเรียกได้ว่ากำลังมาแรงอย่างมากเลยนะครับ ถูกนำไปใช้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งในวงการอุตสาหกรรม วงการแพทย์ รวมไปถึงวงการเกมของเราด้วยเช่นกัน โดยในปัจจุบันนี้เขาได้ลดขนาดของอุปกรณ์ลงมาเยอะแล้วนะ ซึ่งแว่นที่เรากำลังถืออยู่ในมือนี้ก็คืออุปกรณ์ เอ อาร์ เจ้าแว่นนี้นะครับมีชื่อว่า XREAL Air นะครับก็เป็นแว่น เอ อาร์ เต็มรูปแบบรับหน้าที่เป็นเสมือนหนึ่งในมอนิเตอร์ย่อยๆ ประมาณว่าถ้าคุณมีเครื่องเกม เครื่องคอมพิวเตอร์อะไรสักเครื่องเนี่ยนะครับแล้วเอาเจ้านี้ไปเสียบตุ้มจอภาพก็จะขึ้นมาในแว่นเป็น เอ อาร์ ลอยๆอยู่ข้างหน้าคุณเลยนะ แค่ฟังดูก็เจ๋งขนาดนี้แล้วนะครับอยากรู้กันใช่ไหมล่ะครับว่าของจริงมันจะเป็นยังไง วันนี้มาดูกันได้ในรีวิว XREAL Air แว่นแห่งอนาคตตัวนี้กันครับ ก่อนจะไปพูดถึงความล้ำของฟีเจอร์ ขอพูดถึงดีไซน์ของอุปกรณ์กันก่อนนะฮะ ก็แกะกล่องมาก็จะเจอกับตัวแว่นเลย ลักษณะของแว่นดูเหมือนแว่นธรรมดาที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ มีความเป็นกึ่งๆแว่นกันแดดแต่ว่าดูหนากว่า คล้ายกับแว่นสามมิติที่เขาแจกก่อนเข้าโรงหนัง กางขาออกมาทั้งสองข้างจะเห็นว่าขาแว่นเนี่ยค่อนข้างหนาเอามากๆ ส่วนในสุดเนี่ยจะมีความเป็นเหล็กๆนะ ตรงนี้เนี่ยทนมากนะครับ ไล่มาก็จะเป็นกรอบแบบพลาสติกทางซ้ายมือจะเป็นฝั่งที่เอาไว้เสียบสาย เมื่อดูตรงส่วนปลายเนี่ยจะเห็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนหลักที่ใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่รวม panel ควบคุมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าปิดเปิดแว่น ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมีลำโพงทั้งคู่นะ ให้เสียงที่ดังค่อนข้างดีเลยทีเดียว เปิดสุดเนี่ยคือคนรอบข้างรู้แน่ๆว่ากำลังดูหนังฟังเพลงอะไรอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้งานที่สาธารณะอาจจะต้องระวังเรื่องเสียงกันนิดนึงตรงกลางแว่นก็จะมีความแปลกกว่าแว่นทั่วไปตรงที่ด้านบนของแว่นจะมีแถบหนา ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นศูนย์รวมวงจรและเป็นตัวยิงภาพออกมาให้เราได้เห็นกัน ส่วนตัวกระจกของแว่นมองจากมุมตรงที่เราถือเนี่ยเราจะเห็นเป็นแว่นซ้อนกันสองอัน แต่เมื่อนอนแว่นลงเนี่ยจะพบกับตัวยิงมอนิเตอร์ที่จะยิงภาพออกมาแล้วสะท้อนใส่ตาเราทำให้เรามองเห็นภาพต่างๆเป็นลักษณะของ เอ อาร์ นั่นเอง เห็นแบบนี้แล้วทุกคนน่าจะรู้กันใช่ไหมครับว่าจุดสำคัญที่จำเป็นจะต้องโฟกัสเลยก็คือน้ำหนักของแว่น โดยเจ้าแว่น XREAL Air ตัวนี้หนักประมาณ เจ็ดสิบเก้า กรัมนะครับ ตีเป็นหน่วยไทยก็เกือบ หนึ่ง ขีด พูดแบบนี้อาจจะดูไม่หนักนะครับ แต่ว่าเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวเมื่อเทียบกับแว่นปกติ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าหนักจนใส่ไม่ได้นะครับ ยังคงใส่ได้อย่างต่อเนื่องทั้งวัน ในด้านของสเปคนะครับ XREAL Air เป็นแว่น เอ อาร์ แบบแท้ๆ ที่ทำหน้าที่สร้างจอภาพขึ้นมาในแว่น แล้วยิงออกไปให้ตาเราเห็นหน้าจอด้านหน้า ขนาด Field of View นะครับของตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบหก องศา ก็ค่อนข้างกว้างนะฮะคือเก็บรายละเอียดแบบ wide screen ตรงหน้าได้แบบชัดครบพอดี ส่วนขนาด resolution ของตาแต่ละข้างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ซึ่งก็คือไซส์ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี Landscape นี่นะครับ refresh rate แต่ละตาก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ส่วนประเภทของมอนิเตอร์เป็น โอ แอล อี ดี รับประกันว่าแสงสีสดใสมาครบอย่างแน่นอน โดยที่ตัวแว่นเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่นะครับ การเชื่อมต่อส่วนใหญ่จะเป็นการเชื่อมต่อจากแว่นเข้าหาอุปกรณ์ เพื่อใช้ไฟจากอุปกรณ์ตั้งต้น แต่ถ้าใครอยากไร้สายแบบเท่ๆ ก็ต้องใช้เจ้านี่เลยครับ XREAL Beam อุปกรณ์ที่ออกแบบมาเข้าคู่กัน โดยเจ้า XREAL Beam จะทำหน้าที่ สอง แบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือเป็นที่จ่ายไฟให้กับ XREAL Air และทำหน้าที่เป็นเสมือนกับฮับนะครับขนาดย่อมเพื่อรองรับอุปกรณ์ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเจ้าตัว XREAL Air โดยตรงได้ โดยด้านล่างของมันก็จะมีช่อง ยู เอส บี ซี เอาไว้เชื่อมต่อกับแว่นและอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทางผู้ผลิตเนี่ยเคลมตัวนี้ว่าสามารถใช้ได้นานสุดๆต่อครั้งเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงเลยนะครับแม้ว่าแบตเตอรี่จะหมดก็ตาม อธิบายสเปคกับดีไซน์ไปแล้วมาทดลองใช้จริงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราจะประกอบแว่นกับสาย ยู เอส บี ซี ที่แถมมาให้โดยเฉพาะกันก่อน แล้วก็นำพอร์ตนี้ครับมาเชื่อมต่อกับ XREAL Beam ก่อนจะเปิดเจ้าเครื่อง XREAL Beam ขึ้นมานะครับเพื่อปรับแต่งด้านมุมมองและองศาของแว่น ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่สายตาค่อนข้างสั้นนะครับทำให้จำเป็นจะต้องปรับจอให้มีขนาดกว้างนิดนึงจะได้มองเห็นตัวหนังสือได้ชัด รวมถึงต้องขยับภาพเข้ามาใกล้ตาหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วใครที่สายตาสั้นก็สามารถเอาไปใส่เลนส์เพิ่มได้ ผมทดสอบใช้มือถือ Android เปิดฟังก์ชัน Screen Mirror ขึ้นไปก็ใช้งานได้ทันทีนะครับแต่การควบคุมอาจจะมีติดๆขัดๆอยู่บ้างนะครับเพราะยังคงต้องใช้มือถือไปด้วย แต่โดยรวมแล้วถ้าเปิดนิ่งๆ เอาไว้ดูหนังหรือเล่นเกม แล้วต่อ controller แยกก็ถือว่าผ่านฉลุยเลยครับ อีกเครื่องหนึ่งที่ผมทดสอบใช้ก็ต้องนี่เลยครับ Nintendo Switch เครื่องพกพาที่หลายคนน่าจะมี ผมลองใช้ ยู เอส บี ซี ที่มีวิดีโอ Output นะครับต่อเข้ากับ XREAL Beam และ Switch ภาพก็ขึ้นมาตามปกตินะครับ เพียงแต่ controller ข้างๆ จะไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากตัวเครื่องเนี่ยไปจำว่านี่คือโหมด dock นะครับทำให้เราจำเป็นต้องมี controller แยกในการเล่น โดยรวมแล้วประสบการณ์จะคล้ายๆกับการเล่นบนมือถือ แต่อาจจะต้องจัดตำแหน่งนิดหนึ่งนะเพราะว่ามีอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มมาถึง สอง ชิ้นด้วยกัน จริงๆ เจ้า XREAL Air กับ XREAL Beam เนี่ยยังใช้งานได้กับอุปกรณ์อีกหลากหลายประเภทนะครับ ที่เด่นๆเลยก็คือเรานับมันเป็นมอนิเตอร์ตัวหนึ่งเลยก็ได้ แต่สายการเชื่อมต่อมันเป็น ยู เอส บี ซี ฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำการซื้อสาย ยู เอส บี ซี to เอช ดี เอ็ม ไอ น่าจะเหมาะมากๆ เพราะถ้าใครอยากเล่นบน PlayStation ไฟว์ หรือ Xbox Series แต่ไม่อยากต่อออกทีวี ก็เชื่อมต่อกับแว่นตัวนี้แล้วก็นอนเล่นได้เลย สรุปว่านะครับ XREAL Air เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ผมว่าใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าความหลากหลายของมันที่จะใช้กับอุปกรณ์อะไรก็ได้ ใช้งาน Screen Mirror ก็ได้อีกนะครับ เอาไปนั่งดูหนังบนรถไฟฟ้าแบบไม่ต้องก้มๆเงยๆ ก็ทำได้ หรือถ้าใครรุ่นใหญ่หน่อยนะครับ เวลาจะบินก็ติดไปใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ข้อสังเกตก็อาจจะมีแค่เรื่องสายที่ค่อนข้างจะพรุงพรังไปหน่อย ถ้าจะต่อเข้ากับตัว Beam ไปด้วยนะครับ แล้วก็การใช้เล่นกับเครื่องคอนโซลใหญ่ผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ถ้าหากสายยาวสัก สามถึงห้า เมตรไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นปัญหานิดนึง ผมว่าก็ใช้แค่กับอุปกรณ์พกพานะครับลำบากเปล่าๆ ถ้าจะเอาไปเล่นกับเครื่องใหญ่ๆนะ แว่น XREAL Air และ XREAL Beam นะครับเปิดให้สั่งจองแล้ววันนี้นะครับ ใครที่สนใจสามารถใส่โค้ด GamingDose ลงไประหว่างสั่งจองได้ โดยจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าร้อย บาทนะครับ สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ที่ แปด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนสั่งจองที่ไหนก็กดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยครับผม